ค่ะ
โอ้โมเดิร์นเล็กๆน่ารัก
คือเขาจะทำบ้านหลังใหญ่ขวามือนี่ให้ลูกชายคุณหมอเขาก็เลยสร้างหลังเล็กไว้แม่ก็จะได้มาสั่งงานมาคุมงานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เป็นเรียบร้อยซึ่งเป็นบ้านรวมพี่รวมน้องกันหมดเลย
รวมพี่รวมน้อง 15 ไร่อยู่รวมกันหมดเลยค่ะ
15 ไร่ นั่น FC เนี่ยอยู่ทางนู้นนะฮะบ้านญาติมันเต็มเลย
ใช่
บ้านพี่สาว
ใช่หมดเลยเนาะ
พี่สาวน้องสาวพี่ชาย
พี่สาวน้องสาวพี่ชายนะคะ
อันนู้นบ้านหลานที่อยู่ต่างประเทศใกล้ๆน้องเมย์อะ
โอ้โห
โมเดิร์นน่ะ
มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆนะคะนี่พี่น้องพี่น้องน้อยทั้งหมดเลยนะคะนี่
อ๋อ มีโมเดิร์นนั้น เป็นของหลานสาวนะฮะ อยู่ฟินแลนด์อยู่บ้านเดียวกับ
ป๊าด
อยู่ทางฟินแลนด์ด้วย
เขาเรียกว่าคฤหาสน์นะคะ
เราจะไปพร้อมกัน
ใครคุ้นๆเนี่ย
ว่างนะ อ้าว
มาเนียนจังเลยเนี่ยจะมาทำงานที่นี่เหรอ
สมัครงานก่อนเลย
โอ้ยพอเปา ชิงก่อนผมไม่ได้นะเนี่ย
ได้ไงเฟื่องฟ้าด่างที่แม่นกบอกใบด่าง
โอ้อันนี้ก็เหมือนกันนี่ใบด่างนะ
อ๋อ
ใช่ค่ะใบด่าง
นี่ อันนี้ก็เหมือนกันต้องมีใบด่างนี่
ใช่ค่ะ
พอเปานี่มาก็เนียนๆ
โอ้
พ่อเปาเป็นงานมากเลยค่ะ
เลยนะฮะ
อันนี้เป็นโรงเห็ดที่เรารื้อออกไปอะตอน
ไม่
โอ้โรงเห็ด
แรกเราทำเห็ดเต็มนี่หมดเลยเห็ดนางฟ้าเห็ดฟางอะไรเรารื้อเลย
โห
ไม่รู้ตอนนี้คือเราจะมาดูบ้าน
บ้านของอาจารย์ทุเรียนที่ถ่ายคลิปให้ดูว่ายกเสาเอกเมื่อวันที่9 มกราค่ะ
ครับ
คือท่านอาจารย์จะที่ท่านจะยาวไปนู่นเนี่ยที่พ่อเปารดน้ำมะนาวให้อยู่ด้วยค่ะ
อ๋ออันนั้นก็ใช่หมดเหรอคะ
ฮะ
ค่ะอันนี้ลูกชาย้เป็นนายแพทย์ท่านก็เลยจะปลูกบ้านหลังใหญ่ให้
โอ
แล้วก็อันนี้จะไปลงจอดรถอันนี้ก็จะกลายเป็น บ้านพักที่แม่มาตรวจงานมาเฝ้างาน มีคนตรวจที่ไหน
มาสมัครงานนะครับนะ เล็งๆแล้ว
มาเตรียมความพร้อมไว้
พูด พร้อม
ดีค่ะ พามาชมบ้านมวลหมู่ญาติของเราที่อยู่ในพื้นที่15 ไร่ด้วยกันเนี่ยค่ะ
อื ม
เป็นพี่น้องพี่สาวพี่ชายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หลานแล้วก็ญาติ
ครับ นู่นนะฮะ FC
นะคะ อยู่รวมกันหมด
อยู่รวมกันหมดหลายหลังมากเลย
อันนี้ก็ จะสร้างบ้านให้ลูกชายนะคะส่วนอันนี้อาจารย์ทุเรียนเอาไว้พักผ่อน
ครับ
ค่ะเพราะว่าคนละรุ่นคนละ feel กันกับลูก <laughs> ก็เลยให้สร้างเป็นบ้านรับรองเล็กๆไว้สไตล์โมเดิร์น
โอ้
นะคะ ก็จะทำมานั่งหน้าบ้าน ค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้อง โถงก็ทำฝ้าในระดับ
3 เมตรเหมือนเดิมใช่ไหมนก
ค่ะ3 เมตร
กี่เมตร
50ค่ะ
3 เมตร 50เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
เป็นนกจะทำสูงสูงโปร่งโปร่ง
สูงไว้มันจะเย็นอันนี้ก็
นี่ อืม
จะทำเป็นประตูเลื่อนเข้ามาในครัว
ครับ
ห้องครัวก็ทำเคาน์เตอร์ให้
อืมโอ้ ครบเลย
ทำเคาน์เตอร์ให้ แล้วก็เวลาตรงนี้ก็ทำทางออกเพราะว่าตรงนี้เป็นโรงรถเลยโรงเห็ดรื้อทุกอย่างออกแล้วก็ให้เป็นโรงรถ
ครับ
เพราะโรงรถถ้ามีแขกอยู่ตรงนู้นก็เข้ามาที่นี่ได้ ด้านหลังก็เป็นที่เรา
ครับ
ที่นอกรั้วเนี่ยค่ะ
โอ
โอ้ทางนู้นเลยนะ
้
ใช่ค่ะ
โอ้
เป็นที่เรา
อ๋อที่แม่นกบอกว่า
หลังเซเว่น
แม่นกอยู่หลังเซเว่น
โอ้ย
เซเว่นโลตัส
หน้าเซเว่นโลตัส
โอ้ยจริงๆ
บิ๊กซี
โอ
ด้วย
้
ติดเราเลย
เออใช่ใช่
เนี่ยค่ะ
เราก็นึกว่าอยู่ไกล
ที่จริงไม่ไกลเลยอยู่
อยู่ตรงนี้เอง
เดินไปก็ได้น้องเมย์
ตรงเนี้ยเป็นเซเว่นบิ๊กซีนะคะเนี่ย
ค่ะอันนี้เซเว่นแล้วก็บิ๊กซีแล้วก็
อืม
DIY
มิสเตอร์ DIY
ครบเลย
โอ้มีครบหมดเลย
ค่ะ
อ๋อตรงนี้คือแม่นก ไอแบ่งขายออกไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็แบบก็ญาติกันทั้งนั้น
ญาติกัน
ก็มาขออยู่แล้วมาเจออยู่ด้วยกันชอบอากาศอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่เราก็ยังมีที่นาข้างหลังอีก
โอ
อืม
แต่ว่า
้
เออ
รั้วเราก็ติดนั่นน่ะติดห้างที่เขาขายของอ่ะเกตเราก็ติดเขาเลย
ครับ มองมองมาจากทางนู้นก็เห็นบ้านแม่นกผมจำได้อยู่
ใช่
เนี่ยอาณาจักรกว้างขวางนะ FC อันนี้คือ ผมมาดูครั้งแรกนะ FC อย่าไปคิดถึงคลิปเดิมๆนะไม่เกี่ยวอันที่70ไร่60ไร่40ไร่นะไม่เกี่ยวนะตรงนี้ต่างหาก
ต่างหาก
ต่างหากมาอีก ผมนับรวมๆแล้ว200แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เดือนหนึ่งก็จะไปทั่วหรือเปล่า
ใช่
โหกว่าจะส่งหมดกว่าจะผ่อนหมดกว่าจะซื้อได้นะคะ
ครับก็หลายสิบปีใช่ไหมแม่นก
โอ้ย 30 กว่าปีค่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆรวยแล้วได้มาเลยนะคะมาด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยเราแล้วก็เพื่อนร่วมงานเราทุกคนเลย
ครับ
ถ้าไม่มีพวกเขาก็ไม่มีเราในวันนี้ทำไมแม่นกถึงบอกว่าถ้าหยุดแล้วจะทำตลาดแล้วให้ทุกคนมาอยู่กับเราก็เราอยู่กันมา30
อืม
กว่าปีแล้วอะเราจะทิ้งกันได้ยังไงเพราะว่าถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเราในวันนี้
ครับ
ไม่ใช่เงินจะซื้อทุกอย่างได้นะลูก มันซื้อทุกอย่างไม่ได้
แม่นก แนะนำ แนวความคิดเรื่องการลงทุนสักนิดนิดสั้นๆให้ FC ได้ไหมครับเพราะว่ามีคนก็อยากรู้ว่าแม่นก มีแนวคิดยังไงในการลงทุนต่างๆเรื่องอะไรต่าง
การลงทุนเหรอ คือ ไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ช่าง อยากให้คิดว่า ทุกคนคิดว่าทำปุ๊บรวยเลย มันไม่ใช่ค่ะ มันต้อง ดูตลาด
ๆอืม
กว้างแค่ไหน นะคะ แล้วก็อย่างแม่น้องน้อยเนี่ยทำเกี่ยวกับที่ดินเนี่ย ไม่ใช่มาทำเลยนะ
ครับ
เดิมพ่อแม่เราตายหมด แล้วเราเหมือนไม่มีที่อยู่อาศัยอะเราก็ไปขอผ่อนที่ดินกับท่านอาจารย์ แล้วเราก็ถามอาจารย์ ถ้าหนูพาคนมาซื้ออาจารย์ให้หนูเท่าไหร่เขาบอกว่าให้แปลงละพัน10แปลงให้ทองบาทนึง
อืม
แม่น้อยก็ไปขายอยู่เดือนนึงได้385แปลง
โอ
โอ้้
385แปลง
ก็คือ ถ่ายเอกสารโบชัวร์แล้วก็ไปขี่รถไปตามตลาดสด
ครับ
ที่เขาเอารถมาจอดแล้วก็ไปเสียบไว้ที่รถแต่ละคันละคันละคัน
อืม
โบชัวร์เราก็พิมพ์เองว่ามีที่ดินให้ผ่อนเดือนละ600ตารางวาละ1,200อะไรเงี้ยสมัยก่อนนะคะก็ผ่อนแล้วก็ไปแจกทุกคนก็แบบไม่ต้องซื้อเงินสดแล้วก็ผ่อนด้วยเพราะว่าคนมีรายได้น้อยก็เดือนเดียว385แปลงขายหมดเลย
โอ้โห
แปลงละ
ปูมาหา
เก่ง
พันแล้วก็
เราเลย
มากเลย
10 แปลงทองบาท
พี่นกคิดได้ยังไงเนี่ย
ก็แจกโบชัวร์ไปทั่วหมดนี่
อืม
คนอื่นน่ะเขาไปแจกตาม หน่วยงานสำนักงานใหญ่ๆโตๆ
อ๋อ
อันนี้เขาก็ส่วนมากคนที่รับราชการหรือตำแหน่งสูงเขาก็ย้ายมาจากบางจุด
อืม
เพื่อจะย้ายไปอีกบางจุดเพื่อโตขึ้นเขาก็ไม่ซื้อแต่คนที่จะซื้อคือคนพื้นที่
อ๋อ คนรากหญ้าทั่วไป
อ
ใช่ค่ะ
ื
นี่เอง
ม
ที่ไม่มีที่อยู่อาศัย
ครับ
พอทำอย่างนั้นได้แม่นกก็ อุ้ยเราก็ทำได้นี่เราก็เลยไปคุยกับเจ้าของที่แปลงหนึ่งว่าเขาขายที่17ไร่ไร่ละแสน
อืม ครับ
เราก็เลยบอกว่าเราขอซื้อแต่ว่าเราให้ไร่ละ200,000เขาก็ตกใจอ้าวขายแสนทำไมให้200,000เราบอกว่า
ครับ
เราขอผ่อน40เดือนเราก็จะเอาไปให้ลูกค้าผ่อน40เดือน
ครับ
โดยเราก็จะเอาเงินมาผ่อนให้เจ้าของที่ทุกเดือนเดือนละแสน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 
อื ม
เราก็ผ่อนแค่20กว่าเดือนลูกค้าก็มาเทไปปลูกบ้านอยู่กันเต็ม
โอ้โหเยี่ยมมากเลย
นั่นก็คือเป็นการจุดประกาย
ครับ
นะแต่ว่า เราต้องมีพลัง
ครับ
ไม่ใช่ว่าอย่างที่คนอื่นเขาไปต้องไปในตึกหรูๆสูงๆหน่วยงานใหญ่ๆโตๆไปแจกโบชัว
อืม อ๋อ ครับ
มีป้ายใหญ่ของแม่น้องน้อยแผ่นพับใบละบาทกว่าๆพิมพ์ที 2,000 ใบไปทุกตลาดสด
ครับ
จักรยานจอดมอเตอร์ไซค์จอดไปเสียบรถเก่งไม่ค่อยเสียบ
โอ้
เพราะว่าคนรากหญ้าเขาไม่มีบ้านอยู่ถ้าคนมีตังค์เขาก็ไปซื้อบ้านจัดสรรซื้อนู่นซื้อนี่กัน
อืม โอ้ย ผมฟังแล้วขนลุกเลยอะเราก็นึกว่าจะไป ถามพวกคนรถเก๋งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะเขาทิ้งหมดเขาโยนทิ้งหมดค่ะ
แต่ว่า เออ
เขาโยนทิ้งหมด
อือ
ครับ
เขาไม่สนใจเลยแต่คน
หือ
มีอยู่คนหนึ่งขี่สำล้ออยู่ตลาดสถานีรถไฟอ่ะ
ครับ
เขาสูบบุหรี่3 ซอง
ครับ
วันหนึ่งนะคะ
ครับ
ทีนี้เราบอกว่าต้องผ่อนแปลงละ900 บาทเนี่ย เมื่อก่อนนี้บุหรี่ซอง30 บาท
ครับ
เขาก็บอกผมเลิกบุหรี่ซองนึงเขาก็มาผ่อนแปลงนึง
อืม
พอไปไม่กี่วันเขาบอกผมเลิกอีกซองนึงได้2 แปลง
อืม
มีลูก2 คนเขาบอก ผมจะเลิกบุหรี่หมดเลยเพราะว่าผมต้องมีบ้านอยู่พ่อแม่แล้วก็ลูกครบทุกคนเขาผ่อนที่ได้3
อืม
แปลง
จากการเลิกบุหรี่
เลิกบุหรี่แล้วเขาก็มาขายให้เราเขาได้เงินไปอีก100,000 กว่าบาท
โอ้
สุขภาพเขาก็ดีแล้วก็ได้เงินได้ที่ 3 แปลง
ดีจังเลย อืม
นะคะเราก็จะไปหารากหญ้า
เมตตา ครับ
สามล้อมอเตอร์ไซค์จักรยานเราเสียบหมดเลยค่ะ เสียบหมดไปทุกตลาดตอนเย็นตลาดเช้ามืดตื่นตี
ครับ
3ตลาดสดไปเสียบตลาดที่มีไปอ่ะ ไปเสียบไว้ตามตะกร้าแม่ค้าเราก็บอกว่าถ้าพาใครมาเราก็ให้แปลงละพันละพันละพัน
ครับ
อุ้ยมาเต็มเลย
เต็มเลยทีนี้
ปรากฏว่าคนอื่นก็ทำอะไรก็ทำเราก็ไปขายให้คนอื่นด้วยได้ 4,800 กว่าแปลง
โอ้ เรียบร้อยเลย ไอเดียธุรกิจ เนี่ยเริ่มต้นจากขนาดว่ามันเราไม่ต้องไปซื้อสดเลย
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เราก็เลยบอกว่าถ้าคิดจะทำอะไรอย่าคิดว่าทำปุ๊บรวยปั๊บ
ครับพี่นก
บวกกำไรอย่างงู้นต้นทุนอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะมันต้องค่อยๆวางแผนไปทีละ
อืม
step
ครับ
ไม่มีเงินก็ทำได้ถ้าเรามีความตั้งใจเนี่ยอย่างน้อยขั้นตอนแรกก็คือไปเป็นนักขายให้เขา
อืม
นะคะไปแล้วก็มันต้องให้ความจริงใจกับลูกค้าด้วย
อืม
พาเขาไปดูขณะที่ลูกค้าจะไปพร้อมกันทีเดียว 40-50 คนน่ะเราเหมารถตุ๊กๆเป็น10 คันเลยไปเหมือนไปเที่ยวเลยเหมือนไปทัวร์เลย
โอ
ครับ
้
แล้วก็เจ้าของที่เขาก็ไม่ได้มาดู แม่น้อยก็ซื้อผ้าสีทุกสีเลยตัดเป็นธงแหลมๆเสียบกลางทุ่งเต็มเลย
ครับ
มันเหมือนแบบเหมือนไปเที่ยวกลางทุ่งที่มีแสงสีมีผ้าพลิ้วปลิวเต็มเลย
อ๋อ งาน ประจำ
แล้วก็เอาเฟื่องฟ้าไปปลูกมันก็โอ้โหแบบมันเหมือนไปเที่ยวสวนธรรมชาติกลางทุ่งเนี่ย
ครับ ครับ
เอากระท่อมยาแฝกอย่างเงี้ยไปตั้งอยู่ 4-5 แล้วก็เอาโอ่งแดงใส่น้ำไปที่มีกระบวยตักปรากฏว่าพอเขาทำสัญญาวางมัดจำทุกเย็นไปอยู่ทุ่งนั้นกันหมด
<laughs> ไปพัฒนาที่ตัวเอง
ใช่ทำให้แบบดูดีเขาก็เลยบอกว่า
อืม
มาขอบคุณเรา มีวันเราตื่นขึ้นมามีคนมาหน้าประตูรั้วถือช่อดอกไม้มาบอกเอ้ามาทำไมบอกมาขอบคุณว่าเราเป็นเหมือนครูเขา
ครับ
เหมือนเอาวิชาความรู้อาชีพ ที่เราทำอะไปให้จุดประกายให้เขา
ครับ
ไปให้เขามีอาชีพแล้วเขาก็มีรายได้จากที่เราให้แปลงละพันแล้วเขาก็มีบ้านมีรถ มีทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเขาบอกว่าตอนแรกก็จะไปขายตรงขายนู่นขายนี่ทุกอย่างเรื่องสำอางนู่นนี่นั่นคือต้องเป็นเพชรเป็นพลอยเป็นอะไรแต่ว่าของเราบอกไม่มีอยู่ที่ความสามารถแล้วก็คนที่ไม่มีที่อยู่จริงๆที่ มีรายได้น้อยมาอยู่กับเราเท่านั้นอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยทุกวันนี้เราก็มีพวกหมู่ของเราอะอยู่ 4-5 พันคนเขาก็บอกต่อทำไมหมู่บ้านเราจึงไม่มีป้ายขายเลยเพราะว่า
อืม
ก็คือคนเก่าๆบอกต่อกันไปว่า
อ๋อ
จากความจริงใจของเราที่มอบให้เขาอะไรเงี้ยค่ะ ตรงนั้น
พัฒนาชั้นยอดเลยครับ
ค่ะก็คือ ต้องให้ใจเขาก่อน
อืม
ให้ใจเขาก่อน แล้วก็
สมพลัง
เราจะไม่เหมือนเจ้าอื่นรายอื่นที่เขาทำแล้วเขาให้ถนน5 เมตร ของเราจะ 8-9 เมตรไปเลยจะไม่ให้น้อยเลยเพราะว่า
อืม
มันต้องมีรถเข้าออกอ่ะพอมีคนอยู่เมื่อไหร่ก็ต้องมีรถเข้าออกมีการก่อสร้างมีอะไรเพราะฉะนั้นก็ต้องให้เขาไปเลยให้กว้างไปเลย เนี่ยอย่างตรงนี้9 เมตร10 เมตรตรงนู้น12 เมตร
ข้างหน้านี้
ต้องให้ เฉพาะตรงนี้เราเสียพื้นที่ไป4 ไร่ 3 งาน70 กว่าวาเราเสียพื้นที่ไป16 ล้าน เราให้ไปฟรีซึ่งทุกคนซื้อที่มาในราคาเท่ากันแต่เราก็ว่าโอเคพี่น้องกัน ทำไปเทไปมันก็อยู่ในแผ่นดินนี่แหละมันไม่ไปไหน ทุกคนก็เดินร่วมกันชั่วลูกชั่วหลาน ตายไปเราก็หอบเอาถนนไปไม่ได้
ครับ
ลูกหลานที่ใช้ ตรง
ประมาณนี้นะครับ FC
นี้ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก
อันนี้เป็นแนวคิดของตัวเองนะคะก็แล้วแต่แนวคิดของแต่ละคนค่ะแต่ว่า
FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ